สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ที่หักแพงกันเบิดสุขุสุคน สมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย พอกันกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิบ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮามัก
มันไม่ทันอะไร
แต่ว่ารอบดึก คือสีน้ำหมอกลงแห้งพี่น้องเอ้ยคือสีหนาวเย็น เย็นน้ำหมอกเลยแหละ สบายดีสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
บ่นั่งตะหมอบลูกละ
กินข้าวแลงก่อนเด้อพี่น้อง
เก่งจัง
ได้อะไรสิ
จีปปูนา
จีปานู
ปูนา
ปานูปูนาพี่น้องเอ้ย
ปูนานาปู
ร้อยเมื่อเมื่อลงลงมานะบ่ได้ปูนาเพิ่นสันเนาะ
อืม
โอ้รอบหน้าเลยลงพี่เอ้ย
ปรับบ่ได้ อันนี้ไผเอาให้สักคำ
อืม รอบหน้าเจ้าค่ะ ไปแล้วทางบ้านสู <laughs> ทางบ้านสูมันโหดเกินแล้วเจ้า
<laughs> โหดเกินแล้ววะแหละ
หัวแทบหลุดออกจากบ่า
อาหารแรงครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเมนูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย แกงเขียดน้อยแล้วแกงผักวะแทบสิบ่เห็นเขียดเลยเนี่ย นี่ก็คือแกงไก่พี่น้องเอ้ย
มันหน่อยโผดบ่
แจ่วพริกดิบ หมักแกนตะลุก
เอาเขียนมาอย่างเงี้ยบักลายนี่นะเขียน ใส่หน่อยพากันไปสิ
มือใดมือนี้
อืมก็ไปวันบอกเลย
ปิ้งปลาพี่น้องอันนี้ป่นตักแตนทำแม่พี่น้องเอ้ย
ว่านในไซเหมือนวันเสาร์
มันซื้อเนาะเออแม่นแล้ว
มาพี่น้องไหมกินข้าวแลงน้ำกันนี่
อีกระปูพี่น้องเอาเอาเกลือโห้ยเลย
จีกระปูทั้งนี้ โห้ยเกลือ เกลือทาใส่
แล้วก็จ้ำ
ถึงจำพี่น้องมันมันในยามนี้เนาะ แต่ว่าคันไปเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกไปแล้วก็มันก็เป็นเจ้าพี่น้องเอ้ยสิบ่แซ่บ
เป็นยังก่อน
มันเจ้ามันแบบจังได๋เขาเจ้าว่า
กับช่วงอัน เดือนยังเกาะอันเฮาไปลงเกาะลงโตง อันลงโตง
สิบเอ็ด
มันก็บ่ได้ชักเทบได้สูง
สิบสอง เออบ่แซ่บมันต้องว่าง่ายต้องหมดฝนพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บกินทานแล้วลูกล่ะ
คน ในเฮือนไอ้หลัง จนเครื่องหมอข้าว
แม่ยัง
กระปู
โอ้จะมาใช่นะ
โอ้ยขอว่าจะกี่เด้ว่ะ ตัวใหญ่ปูมีแต่ตัวแม่เคยปิ่นท้องกันมานะ
อืม เออจะไปจับปีนท้องมาข้างใน
โอ้ย สงสัยเขาเจ้าสื่อ เมื่อบ้านมาแล้ว
อืมอย่างชื่อขึ้นเมื่อผมจะ
หรือว่าสิเอาไปกรุงเทพบอก
บ่อยากเราชื่อขึ้นเมื่อวันเมียแล้วพอ
โอเคเอ็กชั่น
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
ยังมาไง
สบายดีป่าลุง
ข้าวนำกันเด้อแกงเขียดน้อย
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
ตาตาม
แกงเขียดน้อยอันนี้
เอาใส่บ่
จานบ่นะ
จานข้าวเอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวให้ยายนะ เห็นไหมกินของ
ถ้วยเล็กข่อยเอามาอยู่
เอามาใส่ให้แล้ว แกงเขียดน้อย ว้าย
อ่า
อ่อน
อ้าว
โอ้
อะไร หิวเข่าพี่น้องเอ้ย มือสั่นๆเช่นๆนะ
จะ
หิวเข่าแห้งเลย
นอนเอากระปูให้
ปิ้งปลาตั้งแต่มื้อพายายไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
เสียบแฮ
ยอมกิน
ยอมกิน
แซ่บแท้ๆป่า กินอยู่ใส่กระเพราซื้อแล้ว
ป้าเนี่ย
กล้าซื้อ กา เหมือนปากกาเด้ แต่อยากได้ตัวมันเป็นนะมาปล่อยมันไข่ได้เดี๋ยวนี้ ปล่อยน้อง แพร่พันธุ์ กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ฮ้อนขึ้นมามื้อนี้ พอดีเฮาทำนี่นะ วันก่อนโอ้ย
ไม่มัก
ทำอย่างหนาว
หนาว
เตะ
แขนขาก็ มีแต่แผนที่
มีแต่พญานาค
สามเจ็ด
มันยามหนาวเฮายอมเลยพี่น้องเฮาเฮาบ่อยากไปไสเลย เดี๋ยวอายคน
เป็น
ล้างมือนี่มันแตก มีมันยะคือมาขีดนะ ไหวได้วะ ยำแรงแค่นี้ยำฮ้อน เอามาสินปาก
เอามาค่ะ
เออ
เลิกกินมันละ
เอา
มึนมาหน่อย
แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
มันมีหยัง
คนกินได้เจ้ากิน
กินกับข้าวเจ้า เผ็ดบ่แม่ คือสิบีบอยู่
ก็คือแสบปาก เล็บลิ้น มือเอ็ดมือเฮอมือเฮอบุญนะบอ
หนูว่าอยากไป
อืม
อยากไปก็ให้มาไปก็มาเถ่าโลกเขาบ่ไปนะ
อ่า
หึ
ไปกับไอ้เตี้ย
อืมชวนโลก
อันนี้ชวนไปกินคน
เฮ็ดอะไรไป
และกลางคืนเห็นไหม
เนี่ยมาชวนไปไปแล้ว
ป้าปลาไก่ๆกลางคืน
โอ้ยไก่ก็เคยไปได้หน่อยเอ้ย ปีแล้วเนี่ยมันช่องชามปีช่อนนะ
ให้ไป
ไปเนี่ย
เจ้านะ
อือ
จะไปกับไผ
โอ้ยคนอ้วนนะให้พาไป
มันจะไปบ่เนาะ
ตอนไหน
เอาปูมันอะไร
นี่แกงไก่ใส่ผักพี่น้องเอ้ย
จำไหมน้อย อืม
กินไหมยาย
ตักเกลือ
แซ่บเลย ส่วนมดจัดจานเราจะเสียมาแสน หมูมาครบโรงเรียนหน่อย
บ่ฮู้ คนพ่อยังบ่ครบคนหนึ่ง
ไป
หก
อืม
แบบช่องมั้ง
อืม
อืม นี่แม่ตับไก่นะ
ฮ้อนบ่
เพราะ
สมพร ครับ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ที่สิบเท่าไรก็ที่สิบยังเหมือน
มันยังที่สิบสองดิมันสิบเอ็ดแล้ว
สิบสอง
อืม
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 แขนลูก
นั่นแล้วสิบสี่บุญนาบอ
แม่นบ่
สิบห้าหกสิบเจ็ดบุญบ้านลุงจิ
มันชื่อยาวแท้แบบแข็งตัวตัดออก
จ้ะ
ม้วนเขานี่ม้วนขโมยมันนี่ นี่ อะไรไม่จับบ่ บ่ได้ แกงเขียดปิ้งกระปู
มีแต่เมนูตามทงตามหน้าเลยพี่น้องเอ้ยแม่
อาหารมันนา
อืม
แกงเขียดน้อย
โอ้ยไงเซียวมาแบบงมมืดเลย
ไปบ่เฮ้ยตอนยังจะไปซื้อเขียดให้
ไม่ไหวหมอ
มื้ออื่นบ่ได้อึดตลาดบ้านดง
ก็สิไปไปขอไปยัง
พ่อพ่อมันยังพอได้กินอยู่แขกมันบ่ต้องซื้อมา
จะตะจะตะบ่มาเว้น
ตากเบิด
แค่ค่ำก็มีได้
ถ้ามามาแกงใส่กัน
เขียนของเท้าไปหา
ตากใส่หม้อ
มาถามว่าย่าได้กินแกงเขียดย้อนเนาะ
ตักเลย
อืมเก่งได้
ทางไว้บ่มีกินได้หน่อยกูจะมายาว
จะมาเบิดนะ
อืม
มันก็แห้งเบิดก็ได้เขาจะบ่เอิ้นแนวกิน
กี่ว่าสิมกก็สิมกบัดหลายเทื่อมกเลย
อยากไป
หืม
อยากไปที่นู้นก็หา
เลยเลือกเลย
เดี๋ยวไปซุย บอกชวนน้องออกไปนำ
ขอลืมชวนซะ
ไปซุยกินอัน ปีกหอยล่ะ
อืม ไปปิ้งหอย
หอยยังปิ้ง
เฮ้ย
เออ
มันบ่ยากบ่
บ่เลย
จะตามบ่อย
อืมเบิดแล้ว ตักมาเบิดเลยแล้ว
มันคือหน่อยใช่ไหม
ๆเฮาอื่นไปลงพักจะทำ คือตัว
ตักมาเบิดเลยได้
เดี๋ยวเรา
จากเข้ามา
ว่าของพัน มันนะครับ
อื่นนะ
อืม
เขาใส่บ้านคนอื่นบ่
จักได้ยินแต่ว่าจักมื้อใด
ข้าวนะเชียว ทำมาได้ยังไงนะ โอ้ยก็ยังได้กินไม่เชียว
แบบว่ากำอันมาผ่า ผ่าหาเอาเนาะ
อืมแม่ก็มาชื่อให้ ชื่อให้เขาเต้นะฮะ ว่าเอาข้าวเต้นะ ไม่บอกมา
อยู่ให้หน้า
แต่สุข่อยก็ยังน้อยแล้วเอาไปลอยน้ำ
<laughs> มันรอดแหละบอก
อืม
เอ๊ะ
ห้วยโมง
โอ้ เพชรเชื้อชูชีพ
เก็บมาหลายๆหมา
ที่มันอึดกระตุกเนาะ
เจาะหู
เป็นตะตายบ่ ไปตื้นอีหยัง
กัด
คือกูจี
คือว่า ผัวมึงกูจี
ที่ให้หน้ามาเลยเนาะ
เออ
ไว้กูจี้ป่ะ
<laughs> ค่อยจับสื่อของเราอีกุจี <laughs> เจ้าบ่พอ
แล้ว
เจ้าก็พอ ตะกี้อีมีมันอีคือสิมีก็ อันนี้ก็มีบักมีเลย
เออ
อืมตะกี้อันเพิ่นเอิ้นมันอีมีไปจัง อีมีมาอย่างนั้นนี่ก็มีแล้วว่ะ อีกุจีวะ <laughs> ก็อีกุจีเลย
หมกินมาตับไก่ ว้าว
พอยา
<laughs>
ยังเป็นยัง
อันนี้ก็บอกเห็นเหรอ
บอก มันมีอิหยังมันอะมันเป็นตะกิน
กินแต่อ๋องมาจาก
มันเป็นลูกนะคือไข่หมุกนะ
หมูเนี่ย
อืม นี่นี่มัน ข้างใน
ไข่มันเขาจะว่าลูกมัน
<laughs>
แค่เขาเอิ้นไข่มัน
บ่ใช่
ถ้ามันก็ได้ลูกแล้วนะเป็นชีเดินทาง มันมีน้ำมันก็ได้นะถ้ามันบริอาศัยน้ำ
มันสีได้ทำได้มันมันมันถือคนกิน
บ่โซ
ตัวอื่น
โซมันอยู่หูเหมือ
อืม
น่ะเขียนคำ ยามฝนตกใหม่ เป็นเมืองโอ้ย
อ่ะ ขอคำ
อะไรคือมัน
อะไร
ก็เอาเขียนคำมาแล้ว
อืม
ฝนตกใหม่อ่ะ มันพอ
ทางบ้านเขาอันเขาใหญ่นะคือมาตัวใหญ่นะเขียนเขียนหน่อยเขาเนี่ยเอาไปสอนนะ
โอ้ยห้องยามหน้าครับ บ่ได้กินแล้วเขาคิดบ่ได้กิน
มันจะตุ้ยบ่
อืม
ว่าเนี่ย
ทางนี้มันจนมันอันนั้นเด้มันแข็งอ่ะเด้
มีตัวห้างมันเกาะอยู่
ทางเฮาเขาอยากกินแล้วยามนั้นน่ะ ทางเราปัดกิน
ลืมไหม
ต้มแล้วเนาะ
อืม
ตัวง่ายนะ
ใหญ่เลยแม่
อืม
จำมือ
ต้มสดน้ำ
เขียนหน่อยเขียนน้ำเต้าเขียนอะไร เอาไว้เช่นนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องพวกไปสุขทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไป